นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอเริ่มมีกลิ่นแล้วนะแมมันจังหอมฉุยพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมตอนเนี้ใครก็หยุดข้ามไม่ได้ทั้งนั้นมีอีกไหมไอ้งามไส้อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้ อย่าทิฝไายน้องเด็กๆไปน้องใครเองรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะหนาวมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันละ่ะไปกันเลยสิวะนี่บอกปุนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอแดงแตกเฉยเลยวยเฮ้ยเฮ้ยป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอแดงเขากินนิ่มๆเลยไม่ได้แดกกูล็อก ไม่ขนามือพี่เลยที่หลังเขาเก่งวันนี้หน่อยนะไอเลงจอเอ็งอย่ามาทำซ่าเอาเฮ้ยใครจะหาไอเขียวแตกซะแล้วเฮ้ยบอมใบแดงโดนซ้ำแล้วนั่นไงข้าบอกแล้วไอเขียวแดกขาดนี่เอ็งบ้าหรือเปลามาห้าข้าก็ตบเรียบโอ้ไม่รู้จักตบกูยังลูกทุยบ้ากูนึกว่าเจ๋งดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมาถุยบ้ากูนึกว่าเจ๋งโอ้ไม่รู้จักตบกูยังลูกนิ่มขนาดเนี้ยมันคนหรือฮี้กันวะในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันละ่ะไปกันเลยสิวะอืมไอ้นี่ก็ตีจังเลยเฮ้ยไอ้เบิ้มมันไม่ก็ใหญ่แค่ตัวละวะนี่บ้าหรือเปล่าฮะข้าบอกเองแล้วไงว่าจะเสียงกับพี่ ไอ้เปียกฆ่าเราสงสารเองจริงจริง